สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านฟาโล ควันโก๋หม้อนะครับ ชื่อผมว่าเรียกยากนิดนึงแต่จะบอกเลยว่าขายดีมากนะครับร้านนี้คนลุมตลอดนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้อยู่ที่อยุธยานะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาทานกันดูทีเด็ดก็คือ ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนะครับ เริ่มต้นเพียง12บาทเท่านั้นนะครับทุกคน ราคาเริ่มต้นแค่12บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาชิมกันดูนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับถ้าใครยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
แล้วก็100 ตู้นะ ขอโทษนะตู้ เดี๋ยวผมทำแล้ว
อยู่ที่11ค่ะ เพราะว่าย่างไม่ทันเขาอีกเขาสอง หมูให้คืน100
อ่า